ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ เพื่อนๆที่ ทำระบบไฟฟ้าเป็นช่างไฟเป็นวิศวกรไฟฟ้าอันนี้มา เล่า เรื่องสายไฟนะครับ หัวใจสำคัญเลย ที่ใช้ในงานไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับโรงงานหรือว่าทุกอย่างที่ต้องใช้ ไฟ สิ่งสำคัญ <laughs> คือหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งก็คือสายไฟครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูด สายไฟ มันเป็นยังไงนะครับ มันมีขนาดอะไรยังไง แล้วเอาไปใช้ยังไงนะครับ ก็ นี้จากประสบการณ์ที่ทำไฟมาก็น่าจะประมาณ10 กว่าปีเนาะ นะครับ ก็เมื่อก่อนผม ก็จบ สายไฟฟ้ากำลังนะครับ ก็ ผมก็จบสายไฟฟ้ากำลังนะครับ ก็มีกวไฟฟ้ากำลังนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่คลิปลงอาจจะเป็นลงพวกเขียนโปรแกรมหรืออะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วผม จบไฟฟ้ากำลังนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะเห็นว่า อันนี้เป็นการแนะนำแล้วกันครับ ให้ความรู้ พี่ๆเพื่อนๆหรือว่าคนที่ไม่ได้เป็นช่างแวะเข้ามาชมนะครับว่า เวลาเราจะ ใช้งานสายไฟมันมีแบบไหนบ้างนะครับ แบบไหนเหมาะกับอะไรมาตรฐานยังไงนะครับ จะได้ทำถูกสเปคนะครับ ก็ไม่อยากให้เจอปัญหาอะไรนะ ไฟฟ้าลัดวงจร ทำให้ไฟไหม้บ้าน เกิดความเสียหายมหาศาล อันนี้ บ้านบางคนอาจจะหลายล้านเนาะซึ่ง ตรงเนี้ย เราเป็นคนธรรมดาที่ทำบ้านให้ช่างมาดูก็ต้องมาดูว่าเขามีสายไฟอะไรบ้างยังไงนะครับ หรือว่าช่างไปติดตั้งให้กับ ลูกค้าเนี่ย คุณจะต้องเลือกสายไฟยังไงจริงๆอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเปิดสเปคได้ใน ออนไลน์ก็ได้นะวันนี้ก็จะมา อธิบายนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่า สามารถคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์แบ่งปันกันได้นะครับ เรามาดูสายไฟ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการใช้สายไฟเนี่ย มันมีหลายแบบนะครับ เช่น แบบนี้ เขาเรียกว่าอลูมิเนียม เป็นอลูมิเนียม นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาบอกว่า เส้นลวดเนี่ยข้างในเนี่ยหรือสายไฟเนี่ย สายไฟหรือเส้นลวดที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดก็คือ รู้ไหมว่าอะไรครับ อันนี้อลูมิเนียมอันนี้ทองแดงนะครับ ส่วน สายลวดเส้นลวดที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดก็คือ เงินครับ เงินบาทละเหมือนเงินบาทเรานี่แหละ นะครับ แต่ว่ามันราคาสูงเขาไม่เอามาใช้นะครับมันแพงมากนะครับถ้าเทียบกับอลูมิเนียมกับทองแดงตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่าง ตรงเนี้ย สังเกตว่าเป็นเบอร์อลูมิเนียม นะครับ เบอร์35นะครับตรงนี้ ถ้าเป็นการไฟฟ้า ส่วน ภูมิภาค จะอนุญาตให้ใช้สายอลูมิเนียมได้นะครับเฉพาะเดิน จากเสาไฟไปที่ ตู้เมนที่บ้านครับอยู่ในบ้านต้องเป็นสายทองแดงเท่านั้นครับ แต่ถ้าเป็นมาตรฐานการไฟฟ้านครหลวง ห้ามใช้สายอลูมิเนียมนี่ห้ามใช้นะครับ ต้องใช้เป็นทองแดงเท่านั้น เรามาดูแต่ละขนาดที่ผมจับอยู่นี่นะครับเป็นอลูมิเนียมซึ่ง มันดูดิมันเบามากนะครับเนี่ยดูดิพี่ดูอลูมิเนียมกับทองแดงพี่ดู นะ ที่ผมจับอยู่นี่คือเบอร์35เหมือนกัน นะครับซึ่ง แน่นอนเห็นไหม พี่ดูดิกดเล็กๆแต่บี้บุ๋มขาดง่ายนะเนี่ย อันนี้มีข้างในเท่าไหร่อ่ะ1 2 3 6 7เส้นอันนี้เท่าไหร่ เยอะมากนะครับถ้าผมดูเร็วเกือบ20เส้นนะครับ ผมตัดยังตัดยากเลยครับต้องใช้ครีมพิเศษในการตัดนะครับเห็นไหม คือตัวนี้ผมทำให้ลูกค้าเนาะ ก็อลูมิเนียมก็ ใช้การไฟฟ้านครหลวงไม่ได้นะครับก็เขาห้ามใช้นะครับต้องเป็นภูมิภาคแต่ว่าต้องเดินข้างนอกจากเสาไฟไปที่ ตู้เมนนะครับแต่ในบ้าน ให้ใช้ทองแดงทั้งหมดโอเคมันมีมาตรฐานนะครับ โอเค มาดูกันเบอร์35ตัวนี้ขอมิเตอร์ 30/100นะครับก็คือประมาณ120แอมป์อะไรเงี้ยอาจจะเกินนี้เนาะ คือตามมาตรฐานใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาสีสายไฟมาอีกอันหนึ่งแป๊บนึงครับ โอเคขออภัยครับ ตามมาตรฐานใหม่นะครับ <coughs> สีน้ำเงินเนี่ย น้ำเงินครับ ดูเนี่ย กราวเนี่ยเขียวเหลืองเนี่ยมีกราวนะโอเค ใกล้ๆ เดี๋ยวผมเรียงอย่างนี้ นะครับ ลายเป็นสีน้ำตาลนะครับ L1 เนาะ นิวตัน เป็นสี ฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ ส่วนกราวตามมาตรฐานครับเป็น เขียวคาดเหลือง หรือจะเหลืองก็ได้หรือจะเขียวก็ได้เนาะ แต่ถ้าเป็นมาตรฐานใหม่ก็คือเขียวคาดเหลือง นะครับอันนี้เบอร์35นะครับ ตัวนี้เป็นสาย THW อันนี้เป็นสายอ่อนเป็นคูณ VSF นะครับ ราคาตัวนี้ม้วนหนึ่ง100 เมตรก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 พันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ย ม้วนหนึ่งน่าจะประมาณ 15,000 นะครับ เฉพาะสายไฟนะผมซื้อมันจะมี NYY เนาะ โอเค ตัวเนี้ย เวลาย้ำหางปลาเข้าสายโอเคนี่ยกตัวอย่างมานะครับ อันนี้เบอร์35นะครับโอเคมาดูผมชำให้ลูกค้านะ ใช้เป็นหางปลา ขั้นต่ำก็แนะนำให้เป็นทีลักนะครับอันนี้ อันนึงก็แพงเหมือนกันนะครับเบอร์35อันนี้ 35-6 นะครับ นี่คือยกตัวอย่างมาให้ดูอันนี้คือทำให้ลูกค้าผมทำประกอบตู้ ATS นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เข้าปอกกันนี้แน่นแข็งนะบิดนี่ไม่ได้นะครับ มันแข็งมากนะถ้าดัดที่ใครเคยได้อันนี้สบายสบาย แต่ว่า ถ้าเป็น ตัวนี้สังเกตผมใช้ตัวนี้เป็นยี่ห้อบางกอกเคเบิลครับก็คือ ถ้าท่านอยู่ในวงการช่างไฟก็จะรู้อยู่แล้วนะก็มีเช่นยาสกิบางกอกอะไรเงี้ยที่เป็นมาตรฐาน ก็ถ้าเลือกสายไฟ ถ้าตามมาตรฐานนะครับสายไฟจะต้องมีขนาด ทนกระแสได้มากกว่าเบรกเกอร์ยกอย่างสมมุติเราใช้เบรกเกอร์100แอมป์ เบรกเกอร์100แอมป์นะครับ สายไฟจะต้องทนได้กว่า100แอมป์อาจจะทนได้ถึง120แอมป์130แอมป์นะครับสายไฟเนี่ย สายไฟเวลาไฟวิ่งเนี่ยเวลามันเกิดการใช้งานไฟครับสายไฟต้องทนกระแสได้มากกว่าเบรกเกอร์นะครับ เช่นสายไฟทนได้120แอมป์เบรกเกอร์ประมาณ100แอมป์นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง สายไฟของจริงอันนี้ผมเพิ่งซื้อมาอยู่ที่30เมตรนะครับ ตัวนี้ผม ถ้าเป็นตัวนี้เป็นเบอร์35นะครับ ทองแดงให้ดูข้างในโอเค ตัวนี้ถ้าเป็นม้วนก็จะขายเป็นม้วนอย่างนี้นะครับโอเคมาดูกันว่า ถ้าเดินในบ้านนะครับก็อันนี้เป็นยี่ห้อ BCC เนาะ ต้องมีมาตรฐานด้วยครับ THW IEC 01 60227 IEC 01 นะครับ1คูณ10 square min นะครับ นี่มีมาตรฐาน มีมก.เรียบร้อยนะครับ ก็ อย่าให้ช่างลักไก่ได้นะครับ เราต้องดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอปัญหาทีหลังนะครับ ตัวนี้สายเบอร์10นะครับ ไฟไหม้บ้านต่างๆ เราไม่คุ้ม อันนี้เป็นลาย neutral จะเหมือนกันโอเคดู neutral จริงๆแล้วแต่สะดวกในการซื้อนะครับ ก็ราคาก็ ถ้าในไทยนะ ผมพูดถึงในไทยที่ช่างเขานิยมใช้กันก็ จะมียาสกิกับบางกอกนะครับ แต่ว่าถ้ายี่ห้ออื่นก็ต้องดูมาตรฐานได้ มาตรฐาน IEC 01 หรือเปล่านะครับ บางที ใหญ่แต่ปลอก พลาสติกนี่ใหญ่มากเราอย่าไปดูอันนี้นะ อันนี้เอาไว้ก่อน ที่สังเกตตรงเนี้ย นะ เราอย่าไปดูปลอกพลาสติกตรงนี้นะ โอ้อันใหญ่มากเลยโต ให้เราดูเนี่ย เห็นไหม ให้เราดูเส้นทองแดงที่อยู่ข้างในนี่เบอร์35ของแท้นี่เห็นไหม ดูเดียวกันนะครับ บางที นี่คุณพี่ดูง่ายๆ ผมให้ดูเลยอีกทีหนึ่งอะ เบอร์35เหมือนกันนี่โหดูแบบ โอ้ขาดง่ายนะครับ อันนี้ ผมจับเนี่ยก็ หักได้เลยนะครับ เนี่ยอันนี้ไม่ได้อลูมิเนียม นะครับ อย่าไปดูว่ามันเส้นใหญ่เฉยๆให้เราดูว่าทองแดงข้างในมีกี่เกลียวเท่าไหร่ด้วยนะครับ ให้ดูทองแดงข้างใน อันนี้คือมาตรฐานหมดอยู่แล้วนะครับ อันนี้บอกก่อนผมไม่ได้มาโฆษณาขายสายไฟให้ใครทั้งสิ้น อันนี้มาให้ความรู้พี่ๆเพื่อนๆ FC นะครับ แบ่งปันนะ อันนี้ก็เป็น ground นะครับ บอกนิดนึงคือ ground เนี่ยต้องวิ่งมาที่ bar ground นะครับ ground ก็ต้องมาตรฐานต้องต่ำกว่า 2.5 โอห์มนะครับ มาตรฐานวสท.ประเทศไทยนะครับ จากการไฟฟ้าต้องลงวิ่งมาลง bar ground ส่วนที่เสาไฟพี่เขาอาจจะใช้สีเดียวกันก็ต้องมา mark ด้วยนะ แต่ว่า ถ้าเป็นนครหลวงนี่ก็เน้นมากๆนะครับในเรื่องสีของสายไฟนะครับ ได้ยินข่าวว่า อะไรนะ การไฟฟ้าต่อผิดลาย neutral สลับกันทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าพังแอร์พังเสียหายมาหลายไฟฟ้าลัดวงจรต่างๆ เพราะฉะนั้น เราควรที่จะดูให้ดีนะว่า ช่างที่มาเดินสายไฟบ้านเรานี่ก็ใช้สายไฟยี่ห้ออะไรนะครับ อะไรต่างๆนะต้องดูด้วยมาตรฐาน ground ได้ไหม ต่อมามาดูในเรื่องของสายที่ ใช้กับแบตเตอรี่นะครับ ส่วนใหญ่ มาดูเส้นนี้ ฝั่งนี้จะมีสายไฟเยอะนะครับโอเคให้ดูกันอันนี้มายกตัวอย่างให้ดูบอกเลยผมไม่ได้มาขาย ไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ให้ใครทั้งสิ้นอันนี้มาดู เล่าสู่กันฟัง ตัวนี้เป็น AWG เบอร์ 4นะครับดำแดงอันนี้เอาผมเอามาทำสายแบตเตอรี่นะครับ จริงๆถ้าให้ดีก็คือทำไมเขาใช้ AWG ถ้าเป็น THW เนี่ยเหมาะกับการเอามาทำสายในบ้านเนาะส่วนถ้าเป็น AWG มันเป็นทองแดงฝอยเล็กๆทองแดงฝอยข้างในครับ นี่มันต่างกันครับ มันจะนำ ส่วนใหญ่อันนี้เอาไว้ใช้กับไฟ DC ไฟ solarcell นะครับ เส้นใหญ่อันนี้อาจจะเป็นเบอร์ 0เนี่ยได้ยิ่งดี นะครับมันจะเป็นสายทองแดงเล็กๆข้างใน นะครับแต่ว่าถ้าจำเป็นจริงๆก็ จะใช้สายแบตเตอรี่ ก็อาจจะใช้สาย อย่างเดียว ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้สาย THW เป็นสายแบตเตอรี่ได้ครับเอาทองแดงเยอะๆหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสาย ที่เราเห็นกันก็คือแบตเตอรี่เขาจะใช้เป็นมันอ่อนนะครับเนี่ย แต่ THW นี่มันแข็งมากนะนี่เห็นไหมอ๋อสบายสบาย ก็ คือถ้าเป็น THW เนี่ย เบอร์ใหญ่ เช่น เบอร์ 16 เบอร์ 10 เบอร์ 35เนี่ย ยิ่งเบอร์ใหญ่สายยิ่งเส้นใหญ่นะครับ ยิ่งเบอร์ใหญ่สายเส้นอย่างเงี้ยคือเบอร์ 10 สายจะเส้นเล็กกว่าเบอร์ 10 ก็เล็กเบอร์ 10 35 ก็ใหญ่ถ้าเป็น THW นะครับ ส่วนถ้าเป็น AWG เนี่ย เบอร์เล็ก ยิ่งเส้นใหญ่ ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันอ่านอย่างเงี้ย มาดู AWG เบอร์ 10 เนี่ย AWG เบอร์ 10เนี่ยครับอันนี้มาใช้สาย solarcell นะ ตัวนี้เป็นเบอร์ 10 นะครับ ที่ดู เบอร์ 10 กับเบอร์ 4 อันนี้ เบอร์ 4 นี่เบอร์ 10 ถ้าเป็น AWG เนี่ยเขาเหมาะกับการใช้กับไฟ DC นะ เบอร์ถ้า AWG นะครับ ยิ่งเบอร์ใหญ่ยิ่งเบอร์ใหญ่เนี่ยเบอร์ 10 มันจะเล็กกว่าเบอร์ 4 เนี่ยเบอร์ 4 มันจะเส้นเล็กๆนะครับ AWG นะครับอันนี้ทนอุณหภูมิได้200องศานะครับ AWG เบอร์เล็ก ยิ่งเส้นใหญ่นะครับ ถ้า THW ยิ่งเบอร์ใหญ่ยิ่งเส้นใหญ่นะครับโอเคอันนี้มาให้ดูนะอันนี้ ส่วนใหญ่ผมก็เอาไปใช้ทำแบต solarcell ให้กับลูกค้านะครับก็คือเส้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ต้องมีดำแดงนะ AC กับ DC ต้องเลือกให้ถูกนะครับ ก็ ฝั่ง solarcell ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็ผมก็เอาประกอบติดตั้ง solarcell ให้ลูกค้าด้วยโอเค นี่สังเกตมันนี่ อันนี้ตัวเป็น AWG เบอร์7นะครับผมมีหลายเบอร์เนาะ เบอร์7สังเกต เทียบกัน เบอร์10เบอร์10จะเส้นใหญ่ เบอร์7ก็ เบอร์10เส้นเล็กเบอร์7ใหญ่ขึ้น แล้วก็เบอร์4ใหญ่กว่านะครับอันนี้ AWG นะครับ โอเค อันนี้มาดูสาย PV1F นะครับใช้สายให้ถูกด้วยนะครับ <laughs> อันนี้มาดูสาย solarcell นะครับสาย solarcell จะเป็นสาย PV มันแข็งมากนะครับอันนี้เป็นขอดูก่อนนะ สาย solarcell จะเป็น PV1F นะครับเส้นเบอร์เขาเดี๋ยวขอดูก่อน จะเป็น PV1 นะครับเห็นไหม จะเขียนว่า PV Solar Cell นะครับ ตัวนี้ เป็นเบอร์4นะครับ นี่เบอร์4นะครับ ใช้สายที่ใช้กับ solarcell ก็ต้องดูด้วยนะครับอาจจะมีหลายๆยี่ห้อนะครับอันนี้ลองไปเลือกดูเอาแต่ว่ามันจะเป็นสาย เนี่ย เป็นเหมือนเส้นลวดครับแข็งมากนะครับนี่คือสายมีเบอร์4นะอันนี้ผมไปติด solarcell ที่สวนนะครับก็เหลือมา เป็นสาย PV1-F นะครับเขาบน รุ่นเขา อันนี้เป็นสาย solarcell แผง solarcell มีทั้งเบอร์4เบอร์6เนาะ ก็ถ้าแผงมาเยอะก็คือแนะนำใช้เบอร์4ถ้าแผงเยอะๆก็อาจจะเป็นเบอร์6ขึ้นอยู่กับแรงดันด้วยนะครับ ต่อมาฝั่งนี้ จะเป็นสาย wiring ในตู้ control อันนี้สาย VHF นะครับ มันตัวนี้ที่ผมจับมานี่ก็คือเป็นเบอร์6นะครับ6อันนี้มา เล่าสู่กันฟังนะอันนี้ไม่ได้ เจอปัญหาบ่อยนะครับ ว่า ใช้สายไม่ถูกหรืออาจจะทำให้เป็นรถสเปคนะ เช่น พวกเครื่องทำน้ำอุ่นอาจจะใช้เบอร์4หรือเบอร์6ไปเลยนะครับอะไรเงี้ยนะครับก็คือหลอดไฟอาจจะใช้เบอร์ 1.5 เบอร์2ได้อะไรเงี้ย เบอร์ 2.5 อันนี้มาฝากไว้สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาชมหรือว่าคนที่ไม่ใช่ช่างไฟนะครับอันนี้ดูดีๆนะครับ พวกสายไฟเนี่ย บ้านเรามันค่อนข้างที่จะ อากาศร้อนด้วยนะครับเพราะว่าสายไฟถ้าอย่าลืมว่าถ้าอากาศร้อนเดินร้อยท่อ ท่อพลาสติกท่อเหล็กฝังดินอะไรเงี้ยคุณสมบัติมันไม่เหมือนกันครับ บางทีก็อาจจะเป็นพวก สายเส้นใหญ่ๆอันนี้ก็ต้อง ขึ้นอยู่กับโหลดเนาะอาจจะเป็นถ้าเป็นโรงงานอาจจะเป็นเบอร์ ใหญ่อะเบอร์ใหญ่เบอร์เส้นเท่าแขนอะไรเงี้ยเท่าขาอย่างนี้ก็มีนะครับ ซึ่ง ก็ต้องดูให้ดีนะครับมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยบ้านเราทั้งนั้นนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มาแชร์ สายไฟที่เขาใช้งานกันโดยทั่วไปนะครับตามบ้านก็แนะนำให้เป็น THW นะครับ แต่ก็ต้องดูมาตรฐานดีๆมันมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์อันนี้ไม่ได้มา พูดถึงขายอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คือมาแชร์แบ่งปันความรู้นะครับ สำหรับช่างทั่วไปนะครับ ราคาก็สูงนะครับราคาสูงสายไฟเนี่ย ราคาสูงในรุยพี่ดูทองแดงราคาสูงมากนะครับ จับนี่หนักมากนะครับ ทองแดงก็ราคาสูงเพราะอลูมิเนียมคนก็ใช้มันราคาถูกถ้าเป็นธรรมดา มิเตอร์5แอมป์ตามบ้าน มันก็ยังพอได้เนาะ ถ้าส่วนใหญ่คือบ้านทั่วไปก็มีขั้นต่ำคือมีแอร์2ตัว3ตัวขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะใช้ขึ้นอยู่กับขนาดมิเตอร์นะว่าถ้ามิเตอร์กี่แอมป์มันก็จะไปดูมาตรฐานของตารางก็จะมีตารางบอกอยู่เนาะ ก็ลองไปหา ดูสเปคก็ตามห้างต่างๆนะครับตอนนี้ผม มี ร้านประจำอยู่แล้วนะครับ ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับสามารถ ออเดอร์ได้นะครับตอนนั้นผมซื้อ NYY นะม้วนใหญ่อาจจะถ้าลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนนะครับ NYY ผม เป็นม้วนใหญ่เลยฝังดินเข้ามาเกือบ น่าจะเกือบ75เมตร80เมตรเนาะก็คือบ้านลูกค้าฝังดินเข้ามานะครับ วันนี้ก็มาคุยเรื่องสายไฟนะครับ ก็ บางทีอาจจะเห็นผมเห็นลงคลิปเขียนโปรแกรมเทรนนิ่งอะไรต่างๆก็จริงๆแล้วผมก็ สายไฟฟ้ากำลังนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับไฟฟ้าหรือว่าอยากคอมเมนต์นะครับอยากให้ คอมเมนต์มาทักทายกันได้เนาะ ถ้าอยากให้ไป ออกแบบระบบ ไฟบ้านระบบ solarcell หรือว่า ทักทายก็ ถ้าอยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑลก็คุยกันง่ายหน่อยก็ อยากให้ไปดูก็ได้ครับโทรมาได้ครับไปดูให้ฟรีนะถ้าอยู่กรุงเทพอาจจะเลี้ยงกาแฟนิดหน่อยนะ <laughs> เผื่อว่าในไฟดับอะไรเงี้ยก็สบายถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็พอไปได้นะในส่วนใหญ่ผมก็มีงานประจำอยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าอยากจะ คอมเมนต์มาทักทายกันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้สายช่างนะครับอันนี้ ยิ่งเรามี ประสบการณ์ในการทำงาน ก็ทำให้งานออกมาดีนะครับ นี่ดูทีหนึ่งดูมาตรฐานนะครับ คือเราทำดีก็ลูกค้าก็พูดต่อเนาะถ้าทำไม่ดีนี่ก็คือช่างนี่ก็ทุกวันนี้โลกโซเชียลนะครับ เพราะปัญหาก็จะตามมาทีหลัง ผลงานดีก็บอกต่อนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงานแล้วกัน อันนี้พอพูดเยอะแล้ว 20 กว่านาทีแล้วนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าสอบถามเรื่องโปรแกรม <laughs> PLC ออกแบบระบบไฟฟ้า solarcell ก็ทักทายกันมาได้นะครับ ก็ปรึกษาฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ โอเค วันนี้ผม Guitar Auto ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ